สวัสดีจ้า เนี่ย มื้อเนี้ยเช้า เช้าหยังล่ะพี่น้อง เช้าวันมีโชคมีลาภเนาะ วันที่ 1 กันยาจ้ะ เนี่ย ปลูกบ่แล้วเมื่อคืน อันนี้บ่ปลูก ฝั่งนี้บ่ปลูกเลยพี่น้องนี่ ม่วนนี้สิบ่ปลูก บ่ปลูกคุณนาย เสียไว้ถ้าปลูกผักแบบนั้น รอสะระแหน่มา เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนพี่น้อง ตกแฮงคัก ชุ่มฉ่ำคักเบิ่ง สิพาย่างสวนผัก ฝนตกเมื่อคืนเบิดคืนน่ะโลด ตกแฮงอีกต่างหากเด้อ แล้วจั่งสิมาปลูกคุณนายให้มันแล้วนะ ซอยเบิ่งซอยชมให้ยายแหน่เด้อ นี่พี่น้อง นี่ ที่ยายปลูกเมื่อวันที่เท่าใด 29 บ่ คือ 28 นะ หอมกำลังแทงขึ้นนะ นี่ อันเนี้ย อันนี้ผักชีไทยพี่น้อง ออกเป็นแซวๆเลย มันออกดีเพราะหยัง มันเป็นเม็ดพันธุ์ที่เจ้าของปลูกเองแล้วเก็บไว้ ปลูกปี ต้นปีนั่น พอมันแก่เป็นหมาก ข้อยเก็บในมันไว้ เบิ่งมันออกดีกว่าเฮาซื้อตลาดเด้พี่น้อง ผักเสี้ยนก็ออก เพราะผักเสี้ยน เบี้ยผักเสี้ยน ชุ่มฉ่ำ สดชื่น สดชื่น เหมือนยืนอยู่เนินเขาเลย อากาศฝนตกเบิดคืน เบิ่งหอมกำลังงามบักคักเลย หอมนี่ขยายได้พี่น้อง แปลงเก่าๆ นั่นล่ะ ขยายออก เบิ่งมันพากัน บักถั่ว มันแก่แล้วมันก็บ่พากันเก็บกิน เบิ่งแหน่ มันนัว มันนี่เบิดเลย มันเก็บแนวใดน้องมื้อวาน ผักอีตู่ข่อยขยายมื้อนะ เบิ่ง ค่ะ บ่ได้เอาเฟียงมาใส่ เฟียงประกบพี่น้องหม่องนี้นี่ โอ้ย ข่อยว่าแล้ว ข่อยว่าแล้ว หม่องปลูกผักบุ้งเด้นี่พี่น้อง เบิ่งฝนตก เบิ่งมันสะลงนี้เบิดละดิน น่ะ ข่อยปลูกผักบุ้ง อันนี้ข่อยสั่งอันนี้ สั่งอันนี้มาพี่น้อง สั่งมีดเกี่ยวอันเนี้ย มีดเกี่ยวอะ เกี่ยวด้ามยาวๆที่มาฟันหญ้าน่ะ ข่อยสั่งในเพจไลน์ออนไลน์อะ มันสิมาส่งมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวข่อยสิมาฟันหญ้า จะหาให้หมามันย่างข้ามฝั่งมาหาขี้ใส่สวนข่อย เนี่ย มันยังคือหมากงอแท้บัดนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องจะเห็นหน่วยมันบ่นะ <laughs> ได้กินน่ะ แมลงภู่ ก็ตอมแต่โตผู้มาใส่โตแม่แหน่ติ มันจั่งจับบ่ห่วง พู้นพี่น้อง ขึ้นหลายหน่วยแล้วได้ สิปลูกเพิ่มอยู่ บักแตง บักแตงกินดีนี่เห็นบ่ กำลังออกหมากเป็นแซวๆ เลย แล้วก็เก็บผักอันนี้ออกก่อนพี่น้อง เบิ่งหมากมัน หมากมะระ เห็นบ่พี่น้อง มะระขี้นก เบิ่งดอกแคก็เต็มอยู่ บ่ได้ป่นได้หยังก็เลยบ่ได้ตัดไปกินเนาะ ดอกแค ข้อยสิเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ ข้อยสิรื้อแปลงมันเด้พี่น้อง ข้อยสิรื้อแปลงอันน่ะ ข้อยสิ โอ้ย แม่นรื้อแปลงเว้ย รื้อมะระขี้นกออกจากบักแตง มันไปงำเขา เบิ่ง มันไปดึงเขา รื้อก็บ่ได้ เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้อง ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ อีกก็สิถางมาถิ่มเบิ่งหน่วยมัน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่หน่วยบักมะระบ่นี่ นี่ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง อันใดก็ได้ ปลูกลงใส่ขี้ดินไว้ บ่ได้ซื้อก็ดีแล้วล่ะ เงินยังหายาก งานก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย งานบ่ค่อยมี เขาย้ายฐานหนีเบิด งานที่ข้อยเฮ็ดนั่นมันเกี่ยวกับพวกผลิต ป๊าด พี่น้อง หน่วยนี่เบิ่ง บ่เห็นหน่วยใหญ่บักคัก หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ ขอโทษเด้อพี่น้อง โอ๊ย มือข่อยบัง ข่อยขอโทษหลายๆ ขาตั้งกล้องหลานก็หักแล้ว สิได้เสียเงินซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เอาของเขามาใส่ก็แตก มันก็บ่ใช้ดอกหลานน่ะ มันให้เจ้าของนี่แหละ มันบ่ได้ใช้ มันพังแล้วมันก็เลยบ่มีใช้ งามคัก ก็ออนซอนผักอันนั้น ยอดดอกมะระ ข้อยไปหว่านหม่องใหม่หั่นล่ะพี่น้อง ข้อยสิรื้อหม่องนี้นี่ หม่องใหม่ข้อยก็มีแล้ว ข้อยเอาในมันไปหว่านไว้ ตัวใดมันสุกเอาไปหว่านไว้ทางข้างๆ มัน ข้อยอยู่บางพลีเด้อพี่น้อง สมุทรปราการ อำเภอบางพลี ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พิกัดที่ข้อยอยู่พี่น้อง ข้อยอยู่นี่มาจักปีล่ะ ข้อยมาแต่ปี 47 พุ้นพี่น้อง ข้อยมาอยู่นี่ อยู่สมุทรปราการ ปี 47 แม่นบ่ แม่น ข้อยมาปี 47 มาเฮ็ดงานนำน้องสาว น้องสาวเพิ่น อันนี้ มีกิจการของเพิ่น ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ข้อยออนซอนหน่วยมัน มันบ่ใคร่ได้เข้าเบิ่งสวนส่ำนะ เข้ามาก็ได้ มันก็แนมบ่เห็น มันรก แต่หน่วยใหญ่ๆ แต่ว่าสิรื้อถิ่มแล้วล่ะวะ ดอกแคก็เต็มต้นอยู่บัด เอ้ย เอ้ย นี่ก็ป่นปลาดุกคือสิแซ่บ หรือไม่ก็ก้อยแมงเฮาควายเนาะ พี่น้องเคยกินบ่ก้อยแมงเฮาควาย เนี่ย ดอกแคกินกับก้อยแมงเฮาควาย โอ้ย มันก็สุดยอดเท่านั้นแหล้ว เบิ่งเป็นผุ่มเป็นพวงอยู่ โอ้ย มันโกเขาตัวละ ยอดบักแตง ต้องคอยปลดได้พี่น้อง มันสิไปดึงยอดบักแตงหัก น่ะ ว่าซื่อๆ มันก็ลงไปแล้ว แค่พูดมันก็ไอ้นี่แหละ เฮ้ย อีพอ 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 ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เครือบักแตง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้อง ให้ข้อยเก็บผักก่อน เก็บมะระ รื้อมะระก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ